สรุป quest กิจกรรมกำลังไฟสูง สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาว Pokemon GO ทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer เมื่อวานนะครับทำคลิปเกี่ยวกับกิจกรรมไปแล้วนะฮะวันนี้เดี๋ยว 10 โมงนะฮะก็จะเริ่มกิจกรรมแล้วก็มีข้อมูลใหม่มานะครับ ก็คือ นะฮะ ตัวที่จะเกิดในธรรมชาตินะครับมีมาเพิ่มเติมนะครับ ก็มีพิคาชูนะครับใครหาเก็บอยู่ก็เชิญ นะครับ อาโลล่าจิโอดูดนะฮะ ตัวนี้ PVP ได้ด้วยนะครับ ร่าง 2 ร่าง 3 นะร่าง 3 สินะPVP ได้ดี นะครับเอาไปตีบอสก็ได้ นะฮะแล้วก็ฮิซุยโวท็อปนะครับตัวนี้ PVP ได้เช่นกันนะครับ โอ้แต่ละตัวเนี่ย PVP ได้หมดเลยนะครับ ชอนซีอย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้เทพเลยร่าง 2 นะครับ แล้วก็บิเซล นะครับร่าง 2 ก็เห็นคนเอาไป PVP ได้อยู่นะ Emolga ครับนี่โปเกมอนบินไฟฟ้าเช่นกันตัวนี้ PVP League 1,500 ได้ นะครับแล้วก็ Tynamo นะฮะ ร่าง 2 ก็เอาไป PVP ได้นะเห็นมีคนเอามา PVP อยู่นะผมก็เคยใช้อยู่นะครับ เอลิคิเทลนะฮะร่าง 2 PVP พอไหวนะครับ เดเดนเนะนะฮะตัวนี้ก็เทพ PVP เช่นกันนะครับวันปาจิ ร่าง 2 PVP ได้นะครับ แล้วก็เทดบัฟร่าง 2 PVP ได้เทพด้วยนะครับ แล้วก็จะเจอยากหน่อยก็คือชิงหรือว่าโคลิง นะครับตัวนี้ต้องหาร่าง 3 ที่มีท่าแรก Hidden Power ดินนะครับเพื่อเอาไปใช้ในหลีกไฟฟ้าต้องหาไว้สักตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะมีโคเคนกับ โคเคนนะครับหรือว่า Wattrel นะฮะต้องปลดล็อก นะฮะGlobal Challenge Level 2 ก่อนถึงจะมี quest มาให้จับ นะฮะถึงจะปล่อยมาให้จับ แล้วก็มี quest มาด้วยนะครับ อ่ะทีนี้ไปดู quest กันบ้าง quest จากการหมุนเสานะฮะงานวิจัยภาคสนาม ถ้าหมุนเสาแล้วได้จับโปเกมอน 5 ตัวนะฮะโปเกมอนที่อาจจะได้ก็จะมีชอนซี ชิบิชิราซึหรือว่า Tynamo นะฮะเอลิคิเทลนะครับ โดยชอนซีนะฮะ IV 100อยู่ที่ 479 Tynamo IV 100ที่347นะฮะแล้วก็ Helioptile นะฮะ IV 100ที่399นะครับถ้าบอกว่ามันหมุนเสาแล้วได้จับโปเกมอน15ตัวนะฮะรางวัลที่ได้อาจจะเป็น Emolga IV 100 700นะฮะ CP 700วันปาจินะฮะหรือว่า Yamper IV 100 337นะคือทำ quest ปุ๊บเสร็จจับได้มา337 100แน่นอนนะครับ เท็ดบัฟหรือว่าซูบุซูบุนะครับ IV 100ที่390ครับผม ก็น่าเก็บทั้งหมดเลยนะครับหา IV 100เล่นกัน นะฮะแล้วถ้าปลดล็อกคำท้าทายทั่วโลกเลเวล2เราจะได้ ไคเคนหรือว่า Wattrel IV 100อยู่ที่354ตอนนี้ quest ยังไม่มานะฮะต้องรอปลดล็อกกันก่อนแล้วผมอาจจะแจ้งที่หน้าเพจนะครับ ว่า quest คืออะไรนะฮะหรืออาจจะทำคลิปสั้นๆให้ดูนะครับผม แล้วคนที่ซื้อตั๋ว นะครับ น่าจะ39 บาทหรือเปล่านะครับ ซื้อเสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรนะฮะเดี๋ยว quest เข้าเอง นะฮะ quest มีหมดเวลานะครับมีหมดเวลานะครับของที่จะได้นะฮะมีดังนี้ ขั้นที่1นะฮะจับโปเกมอน15 ตัวกับเดิน1 กิโลเนี่ยจะได้จับ ชุพีคานะฮะแล้วก็รางวัลก็จะได้ชุพีคาเครื่องฟักไข่1อันแล้วก็ XP 9,400 ขั้นที่2ก็จะเหมือนกันแต่จะได้เป็นเครื่องฟักไข่ชั้นเยี่ยม1อันแทนนะฮะถ้าใครซื้อก็ต้องทำน่าจะทำกันเสร็จแหละจับโปเกมอน15 ตัวเอง ทำให้เสร็จก่อนวันอาทิตย์ที่18นะครับเวลา2 ทุ่ม นะครับอ่ะประมาณนี้ครับ quest น่าจะประมาณนี้ไม่ยากไม่เย็นอะไรเดี๋ยว quest Wattrel มานะครับก็จะมาบอกนะฮะสำหรับคลิปนี้ใครกดไลค์ขอให้ได้ใช้นี่
ใครกด sub ขอให้ได้ IV 100ใครกดไลค์ขอให้ได้ shiny ใครเลี้ยงกาแฟลุง ขอให้ได้ shiny IV 100